สวัสดีครับพี่น้อง คริสเตียนในสารธรรมเขื่อน Kaem Ling และก็พี่น้องที่เข้ามาร่วมรับฟัง เฝ้าเดี่ยวกับอาจารย์โสพลในวันนี้นะครับ วันนี้หัวข้อนะครับซึ่ง พระคัมภีร์ฉบับภาษาไทยฉบับมาตรฐานตั้งไว้ว่าคำอธิษฐานขอการช่วยกู้ให้พ้นจากผู้กล่าวร้าย นะครับก็อยากให้พี่น้องมีเวลาที่จะสงบใจสักพักหนึ่ง นะครับนะอธิษฐานกับพระเจ้าก่อนที่จะเปิดรับฟังพระคำเฝ้าเดี่ยวให้กับอาจารย์โสพลนะครับเพื่อที่ท่านจะได้มีเวลาที่จะสงบใจที่จะ เข้าเฝ้าพระเจ้านะครับแล้วก็ยังหนุนใจครับว่าเฝ้าเดี่ยวกับผมนี่ก็จะเป็นส่วนที่เป็นส่วนเสริมแต่อยากหนุนใจให้พี่น้องมีโอกาสอ่านพระวจนะคำของพระเจ้าของพี่น้องเองแล้วก็ใช้เวลาในการไตร่ตรองแล้วก็ใคร่ครวญดูพระเจ้าจะทรงพูดคุยกับพี่น้องและก็จะทรงนำพาพี่น้องครับ เวลานี้เราฟังพระวจนะคำของพระเจ้าด้วยกันนะครับ ผมจะอ่านช้าๆพี่น้องค่อยๆฟังไปนะครับและบางคนอาจจะหลับตาเพื่อให้พระคำได้จดจ่อเราได้จดจ่อกับพระคำมากขึ้น เมื่อข้าพเจ้าทุกข์ใจข้าพเจ้าได้ร้องทูลพระยาเวห์และพระองค์ทรงตอบข้าพเจ้า ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงช่วยกู้ข้าพระองค์ ให้พ้นจากริมฝีปากมุสา ให้พ้นจากลิ้นที่ล่อลวง แน่ ลิ้นที่ล่อลวงเอ๋ย พระองค์จะประทานสิ่งใดแก่เจ้า และจะทรงเพิ่มเติมสิ่งใดแก่เจ้าอีก ลูกธนูคมของนักรบกับถ่านไม้ซากที่ลุกโพลงสิ วิบัติแก่ข้าพเจ้าที่ข้าพเจ้าอาศัยกับคนเมเชก ที่พักอยู่ท่ามกลางเต็นท์ของคนเคดา ข้าพเจ้าพักอยู่นานเกินไปแล้วกับผู้เกลียดสันติภาพข้าพเจ้าชอบสันติภาพแต่เมื่อข้าพเจ้าพูดพวกเขาหนุนสงคราม พี่น้องครับพระคำตอนนี้เนี่ยผู้เขียน พระคำสดุดีบทนี้มีความรู้สึกว่าเขามีเรื่องทุกข์ใจและเขาได้ร้องทูลพระเจ้า และเขาบอกว่าพระองค์ทรงตอบข้าพเจ้า ขอบคุณพระเจ้านะครับพระเจ้านั้นทรงสดับฟังเสียงร้องทูลขอของเราและพระองค์ทรงตอบคำอธิษฐานของพระองค์ให้กับเราเสมอๆเป็นพี่น้องที่ มีเรื่องทุกข์ใจนะครับนำมาร้องทูลพระเจ้าพระเจ้าจะทรงตอบคำอธิษฐานของเรา ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงช่วยกู้ข้าพงให้พ้นจากริมฝีปากมุสาและพ้นจากลิ้นที่ล่อลวง เขาโดนคนกล่าวร้ายคนที่ชอบโกหกคนที่ชอบพูดไม่จริงคนที่กล่าวร้ายคนที่ว่านินทาคนที่ประดิษฐ์ถ้อยคำหลายหลายคำที่มาทำให้คนอื่นเจ็บปวดเจ็บใจนะครับเขาบอกว่าเขา ขอช่วยให้เขาพ้นจากคนเหล่านี้แม้เขาจะอธิษฐานขอพระเจ้าที่จะทรงช่วยเขาและพระองค์ทรงตอบคำอธิษฐานของเขาบ้างแล้วแต่เขาก็ยังโดนคนเหล่านี้กระทำอีกนะครับเขาจึงกล่าวกับคนเหล่านี้นะครับนะว่าแน่ลิ้นที่ล่อลวงเอ๋ย พระองค์จะประทานสิ่งใดแก่เจ้าหรือ และจะทรงเพิ่มเติมสิ่งใดแก่เจ้าอีกคือพระเจ้าได้ประทานการตีสอนแล้วและจะประทานการตีสอนอีก และเขาบอกว่าลูกธนูคมของนักรบกับถ่านไม้ซากที่ลุกโพลงนะสิจะเป็นคำตอบเป็นการตีสอนที่มาจากพระเจ้ากับคนเหล่านี้นะครับ ลูกธนูนั้นเวลาทำสงครามเนี่ยเราจะมองไม่ค่อยเห็นหรอกครับว่ามันมาจากที่ไหน บางครั้งมันมาเป็นฮานะครับนะคือศัตรูพร้อมๆใจกันยิงธนูมาแล้วเราไม่รู้หรอกว่ามันจะมาทิศไหน นะครับหรือว่าเราอยู่เดินทางอยู่มีคนลอบยิงเรามันก็จะเข้ามา ทันทีทันใดเราไม่รู้ตัวเมื่อรู้ตัวก็ทำไมครับมันปักเข้าที่จุด สำคัญของร่างกายเสียแล้วนะครับนี่คือสิ่งที่เป็นธนูคมของนักรบที่แม่นยำแล้วก็ตั้งใจที่จะยิงศัตรู เขาบอกว่าพระเจ้าจะตีสอนโดยคนเหล่านี้นี้ไม่รู้ตัวมาก่อนเลย ถ่านไม้ซากที่ลุกโพลง ไม้ซากนั้นเป็นถ่านที่ลุกโพลง ยาวนานครับ ทนเมื่อลุกแล้วก็ลุกอยู่ตรงนั้นน่ะยาวนานบางคนบอกลุกเป็นปีนะครับแต่ผมรู้สึกว่าอาจจะ ยาวถึงขนาดนั้นเหรอถ่านอะไรดีขนาดนั้นนะครับแต่นี่หมายถึงว่า ความร้อนความร้อนรุ่มกุ้มใจสิ่งที่เป็นเหมือนไฟนรกจะสุมอยู่ในอกของเขา หรือบางทีเขาอาจจะหมายถึงในปากในคอของเขาจะแห้งผากขาดความชื่นชมยินดีขาดความปิติยินดีในชีวิตของเขานี่เป็นสิ่งที่เขาจะพบเจอนะครับเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าวิบัติแก่เขาที่เขาอาศัยอยู่คนเมเชกกับอาศัยอยู่ในเต็นท์ของคนเคดาคนสองกลุ่มนี้นะครับนะนะบรรพบุรุษก็ มาจากกลุ่มของ ลูกหลานของ อาดัมนั่นเองนะครับนะและบางคนนั้นก็เป็นคนที่ ป่าเถื่อนแล้วก็ทำสิ่งที่ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเขาพักอยู่กับคนเหล่านี้นะครับพักอยู่นานเกินไปแล้วกับผู้เกลียดสันติภาพผู้ชอบสันติภาพ ข้าพเจ้าชอบสันติภาพแต่เมื่อข้าพเจ้าพูดพวกเขาหนุนสงคราม พี่น้องครับบางครั้งเราเจอคนแบบนี้ที่แม้เราจะพยายามหนุนใจเขาในทางที่ดีแต่เขาก็จะหนุนไปให้เกิดเรื่องเกิดราวคนเหล่านี้แหละครับที่เป็นคนที่มีวาจาหลอกลวงแล้วก็ พูดสิ่งที่ทำให้คนอื่นเสียใจอยู่เสมอๆขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเราเมื่อเรามารู้จักกับองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วให้ภาษาของเราเปลี่ยนใหม่ครับให้ถ้อยคำของเราเปลี่ยนใหม่เป็นถ้อยคำที่หนุนจิตชูใจให้กำลังใจคนอื่น นะครับคนอื่นจะเป็นยังไงเขาจะพูดอะไรขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยที่เราจะมีถ้อยคำที่หนุนจิตชูใจออกมาเสมอๆและขอพระเจ้าให้สติปัญญาบางครั้งเราอาจจะต้องมีคำพูดที่ดี ไม่ใช่ตอบโต้เขานะครับแต่ให้คำแนะนำที่ดีกับเขาเพื่อเขาจะเห็นว่าสิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขาพูดอยู่นั้นเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมเลยขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเราให้เราห่างไกลครับจากนิสัยแบบแบบเขาและขณะเดียวกันก็ให้เรา อะไรครับนะไม่ไปใช้ชีวิตอยู่กับพวกเขานานเพราะมันจะกลายเป็นนิสัยของเราได้ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าพระบิดาขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยข้าพงทั้งหลายให้ความ ปรารถนาที่ข้าพงหลายจะใช้ภาษาที่ดีและคำพูดที่อ่อนหวานนั้นออกมาจากปากของข้าพงหลายเสมอๆและไม่พูดประดิษฐ์สิ่งที่เป็นคำพูดที่ประชดประชันเยาะเย้ยถากถางคนอื่นขอพระเจ้าทรงให้ข้าพงหลายไกลและ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับคนเหล่านี้ได้ด้วยเถิดขอพระเจ้าทรงปกป้องและนำพาด้วยขอบคุณพระองค์ช่วยข้าพงหลายด้วยเถิดในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับขอพระเจ้าช่วยพี่น้องให้ดำเนินชีวิตที่ดีและก็ใช้วาจาของเราให้กลายเป็นพระพรเสมอๆครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ